นี้เราจะเรียนคิดเลขเร็ว แบบสิบจำนวนเรียงกัน โดยที่คิดภายใน สามสิบ วินาที การบวกเลข แบบเรียงกันสิบจำนวน แต่เลขนั้นจะต้องเรียงกันแบบ ต่อเนื่อง เช่น หนึ่งบวกสองบวกสามบวกสี่บวกห้าบวกหกบวกเจ็ดบวกแปดบวกเก้าบวกสิบ สิบห้าบวกสิบหกบวกสิบเจ็ดบวกสิบแปดบวกสิบเก้าบวกยี่สิบไล่เรียงไปนะคะ ซึ่งขั้นตอนและเทคนิคมีดังนี้แทนแทนอ้าว เห็นหรือยัง เทคนิคการคิดเลขเร็วแบบเรียงกันสิบจำนวน ขั้นตอนแรกเมื่อได้โจทย์มาแล้วสิบจำนวนเรียงกันนะคะ ให้นับจำนวนตัวที่ห้าว่าเป็นเลขอะไร แล้วเติมลงไปเลย พอได้แล้วคำตอบตอนที่สองเอาตัวหลังให้เติมด้วยเลขห้า เอ๊ะจริงไหมครูน้อยโกหกหรือเปล่า เรามาดูตัวอย่างนะคะ อ่ะดูข้อที่หนึ่งทันไหมคะ ใครที่บอกว่าครูน้อยเร็ว บอกว่าช้าๆหน่อยค่ะหนูไม่ทัน เอาเทคนิคนี้ไปใช้นะลูกนะอ้าวดู ข้อที่หนึ่ง สองบวกสาม บวกสี่จดได้นะคะ บวกห้าบวกหก บวกเจ็ด บวกแปดบวกเก้าบวกสิบอ้าวขั้นตอนแรก นับไปตัวที่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าตัวที่ห้าคือเลขอะไรลูก เลขอะไรคะ
หกครับ
เลขหกเติมหกไว้ก่อนเลย
หกครับ
และคำตอบตัวต่อไปขั้นตอนที่สอง ให้เติมด้วยเลขห้าเสมอ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบหกสิบห้า
ห้า
ลองบวกดูว่าครูน้อยโกหกจริงไหมสองบวกสามได้ ห้า
ห้า
ห้าบวกสี่ได้
เก
เก้า
เก้
า
เก้าเก้าบวกห้าได้
้า
สิบสี่
สี
สิบ่สี่บวกหกได้
ยี่สิบ
บวกยี่สิบ
ยี่สิบบวกเจ็ดได้
ยี่สิบเจ็ด
เจ็ด
ยี่สิบเจ็ดบวกแปดได้
สามสิบหก
สามสิบห้า
สามสิบห้าสามสิบห้า
สามสิบห้าบวกเก้าได้
สามสิบห้า
สี่สิบสี่
สี่สิบสี่บวกสิบได้
ห้าสิบสี่
ห้าสิบสี่
ห้าสิบสี่บวกสิบเอ็ดได้
สี่สี่
หกสิบห้า
หกสิบห้า
อ้าวตรงไหมคะ
ห้า
ตรงไหม
ตรงครับ
โอเคโอเคอ้าวเรามาดูตัวอย่างที่สอง อ้าวมาดูบ้างแบบสองหลักบ้าง ห้าบวกยี่สิบหก บวกยี่สิบเจ็ด บวกยี่สิบแปด บวกยี่สิบเก้าบวกสามสิบ บวกสามสิบเอ็ด
สอง
บวกสามสิบสอง บวกสามสิบสาม บวกสามสิบสี่ทั้งหมดมีสิบตัวไหมคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ้าว
ตัว
มันเป็นตัวเลขแบบเรียงลำดับกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกให้นับไปตำแหน่งตัวเลขตัวที่ห้าคือเลขอะไรลูก เลขอะไรคะ
ยี่สิบเก้าค่ะ
เออแล้วใส่ยี่สิบเก้าไว้เลย แล้วเติมเลขห้าหลังคำตอบแรก ก็ตอบว่า
สอง
สองร้อยเก้าสิบห้า โอเคไหมคะ ง่ายไหมง่ายไหม ง่ายไหม
ได้คร
ง่าย
เอั
บ
ออ่ะอ่ะลองนะคะครูจะตั้งโจทย์ให้นิดนึงนะลูกนะ เดี๋ยวตั้งโจทย์ให้ใหม่แป๊บนึง เออถูกใจถูกใจอ่ะนักเรียนดูตรงนี้นะ ดูตัวเลขที่ครูจะพิมพ์นะลูกนะ แล้วลองหาคำตอบดูว่าจริงอย่างที่ครูน้อยพูดไหม อ้าว สามสิบห้าเอ๊ะสามสิบสองบวก สามสิบสามบวกสามสิบสี่บวกสามสิบห้าบวกสามสิบหกบวกสามสิบเจ็ด บวกสามสิบแปดบวกสามสิบเก้า บวกสี่สิบบวกสี่สิบเอ็ดสิบจำนวนไหมนะก่อนหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบครบครับ
เจ็ดแปดเก้าสิบ อ่าโอเคครบนะ เพราะฉะนั้นเราเริ่มหาคำตอบขั้นตอนที่หนึ่ง ตัวที่ห้าคือเลขอะไรคะ
สามสิบหกครับ
ที่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้าได้สามสิบหก และคำตอบตัวต่อไปคือเติมด้วยเลขอะไรลูก เลข
ห้าค่ะ
เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ สามสอง
สามร้อยหกสิบห้า
สอง
ห้าง่ายไหม ง่ายไหมคะ
ง่ายค่ะ
เออใครทำ
สามร้อยหกสิบห้า
ครับ
ไม่ได้
ปี
ใครสงสัย กดไมค์เปิดไมค์แล้วถามครูเลยลูกใครสงสัยบ้าง
ไม่มีครับ
ไม่มีเลยนะ
เออครูครับ เอ้ยเขียนในสมุดใช่ไหมครับ
ครับเดี๋ยวจะมีแบบฝึกหัดให้ทำในสมุดตัวนี้คือตัวอย่างให้หนูลอกไว้ดูเพื่อเป็นแนวทางในการทำแบบฝึกหัด ทันไหมคะ ทันไหมลูก อ่ะ
ทันค่ะ
สองนาทีเนาะตอนนี้เดียวนะลูกเนาะเดี๋ยวเราจะได้ทำแบบฝึกหัดกันวันนี้มีแบบฝึกหัดมาให้สิบข้อ รับรองหนูจะคิดคณิตศาสตร์ แบบเรียงกันสิบจำนวนภายในไม่เกิน สิบข้อนะคะ
ครับ
หนึ่งนาที
สามสิบ หนึ่งนาที
โอเค โอ้หนึ่งนาทีแค่นั้นเองอ่ะพร้อมยัง อ่ะลอกก่อนนะลอกตัวอย่างก่อนนะคะ
แต่เวลาเขียนไม่
อุ๊ย
พร้อมยัง
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ
ครับครับลอกเลยลูกจะได้รู้แล้วจำเทคนิคตัวนี้ที่ครูน้อยสอนไปนะคะ ไม่ว่าหนูจะไปอยู่ที่ไหนหนูก็สามารถนำไปใช้ได้เพียงแค่ปรับใช้ให้ถูกแค่นั้นเอง วันอาทิตย์แบบนี้เรามาเรียนแบบเบาๆนะลูกเนาะ เออเราจะได้มีเทคนิคในการคิดเลข อ่า ลอกเลยลูกลอกตัวอย่างเลยค่ะ
ตัวตัวตัว
วันนี้ครูจะให้ส่งการบ้านในช่วงท้ายคาบ ใช่ไหมคะครูจะส่งช่วงช่วงท้ายคาบนะคะจะได้ไม่มีการบ้านนะลูกนะ ใช่ค่ะ
วันอาทิตย์มีตัวอะไรบ้างเหรอ โอ๊ต
อ่าโอเคยัง
วันอาทิตย์มีตัวอะไรบ้างวันอาทิตย์มีตัวอะไรบ้าง ภาษาไทย วันอาทิตย์ ใช่
อ่า
เป็นดินสอนะ
อุ้ยใครจำวันอาทิตย์ไม่ได้ เขียนวันอาทิตย์ไม่ถูกน่ากลัวเนาะ
ของต้านเหรอ
อ่าโอเค พร้อมยังที่เราจะทำแบบ
ในนั้นเอาให้ตันไปแล้ว
พร้อมยังคะ พร้อมยังเอ่ย
วันนี้ให้ตันไปแล้ว
พร้อมแล้วค่ะ
โอเคนะคะ เราจะเริ่มทำนะคะ
ค่ะ
โดย แทนแนน จับเวลาเนาะ อ้าวพร้อมยัง จะจับเวลาแล้วนะคะ
พร้อมแล้วค่ะ
อ้าว
แกดีตันโดดเรียน
สิบข้อนักเรียนลอกโจทย์ก่อนลูกแล้วค่อยทำนะคะ ลอกโจทย์ก่อนเลยแล้วหนูค่อยทำ
ต้องลองสูตรด้วย
ลอกโจทย์ก่อน ลอกโจทย์เสร็จครูจะจับเวลานะลูกนะให้เวลาในการลอกโจทย์มากกว่าเวลาในการคิดอีก
คุณทำนานนาน
ให้ สองนาทีอ้าวเริ่ม
สิบสองนาที
สองสองค่ะสองทูทู
ว้าว สองนาที
ได้ลอกโจทย์เลยสิบข้อ
สิบ
เดี๋ยวจะจับเวลาในการทำคำตอบ โดยจับเวลานะคะเราจะเริ่มจับเวลาพร้อมๆกันโอเคไหมคะ
ครับ
ลอกโจทย์ก่อนลอกโจทย์ก่อน อย่าลักไก่ทำก่อนนะ ลอกโจทย์ก่อนให้เวลานะลูกนะ
เขียนนะ สี่
ครูมีเทคนิคมานำเสนอแบบนี้ชอบไหมลูก ง่ายๆชอบไหมคะ
ใช่
เออจะได้เป็นการเขาเรียกว่าผ่อนคลายสมองและก็มีเทคนิคไปในตัวนะคะ อะไรเอ่ย
หนึ่ง
วรัญชยาเป็นอะไรเอ่ย คู่ขาแล้วก็เงียบ
เอออะไรเหรอครู
เออเป็นอะไรเหรอคะ หนูน่ะเป็นอะไร
หนูหนู หนูไม่ได้เป็นไรหรอกหนูแค่รีบเขียนนี่
โอเคโอเคครูไม่กวนละอารีบเขียนเลยค่ะ ลอกโจทย์นะคะ
เฮ้ย
ครูหนูไม่เห็นโจทย์
เป็นไรลูก มองไม่เห็นโจทย์เหรอคะ ตัวเล็กเหรอหรือว่าไง
โจทย์มันอยู่ตรงไหนคะครูหนูไม่เห็นโจทย์เลย
เห็นหรือยังเห็นหรือยัง
สีชมพูนี่
แถบสีชมพูนี่ไงลูกแบบฝึกหัดจงหาคำตอบจากเทคนิคการคิดเลขเร็ว
แปดสิบ
โอเคไหม
คุณครูครับ
ครับผม
คือให้เอาเอาจะจำเอาเลขที่มันอยู่ตรงอันที่ห้าแล้วก็ เอาอันที่มันอยู่ข้างหน้าว่าอันข้างหลังมาต่อเหรอครับ
อ่าโอเค ลอกโจทย์เสร็จแล้วใช่ไหมคะเทคนิคในการคิดเลขเร็ววันนี้เราเป็นแบบสิบจำนวนเรียงกันแบบเรียงกันนะลูกนะ อ่าให้นับตำแหน่งอย่างเช่นข้อหนึ่งข้อที่ห้าข้อข้อนะคะ เก้า บวกเจ็ดสิบ เอ็ด บวกเจ็ดสิบสองบวกเจ็ดสิบสามบวกเจ็ดสิบสี่ บวกเจ็ดสิบห้าบวกเจ็ดสิบหก
เจ็ด
บวกเจ็ดสิบเจ็ด
ได้สาม
บวกเจ็ดสิบแปดอ่าขั้นตอนแรกในการคิดให้หนูนับจำนวนหลักที่ห้า
จำนวนที่ห้า
ก็คือหนึ่งสองสามสี่ห้าคืออะไรลูกเจ็ดสิบสาม
ละ เจ็ดสิบสามครับ
อ่าก็ใส่เจ็ดสิบสาม ขั้นตอนที่สองเติมห้าลงไปหลังเจ็ดสิบสามก็ตอบเจ็ดร้อยสามสิบห้าโอเคไหมคะ
โอเคครับ
โอเคนะง่ายไหม ง่ายมากเลยอ่ะ
ง่ายครับ มันง่ายกว่าที่คิดอีกครับ
ง่ายมากเลยลูก เราสามารถตรวจคำตอบได้ด้วย อ่าลอกโจทย์เลยนะคะ
อุ๊ยเขียนผิด หกถึงสิบสี่
แปดถึงห้า
เดี๋ยวเราทำพร้อมกันนะลูกนะครูจะจับเวลาหนูลอกโจทย์ให้เสร็จสิบข้อก่อนลูก เราใช้เทคนิคเดียววันนี้เราใช้เทคนิคเดียว แล้วหนูจำวิธีคิดให้แม่น แล้วเวลาหนูไปเจอโจทย์แบบนี้หนูสามารถตอบได้เลย ไม่ต้องไปคิดสูตรให้วุ่นวายมากมายนะลูกนะ
ข้อหก
หน้าบวกหลังคูณหน้ายกหลังยกกำลังสองโอ้ยปวดหัวใช่ไหมลูก ใช้สูตรตัวนี้เลยถ้าบวกเลขแบบเรียงกันสิบจำนวนสิบจำนวนเท่านั้นนะคะมากกว่านี้ใช้สูตรนี้ไม่ได้นะน้อยกว่านี้ก็ใช้สูตรนี้ไม่ได้ ต้องสิบจำนวนแบบเรียงกันนะคะ
สิบจำนวนเหรอครับ
ครับผมแบบเรียงกันนะลูกนะ
ต้องมีเฉพาะแค่สิบจำนวน ถ้าเกิดเกินไปใช้ไม่ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ค่ะสิบเอ็ดจำนวนใช้ไม่ได้เก้าจำนวนใช้ไม่ได้ต้องสิบจำนวนแบบเรียงกันลูก ข้อเขาเรียกว่าแนวคิดของข้อนี้ เทคนิคของตัวนี้นะคะ
เจ็ดถึง หนึ่งร้อยหกร้อย
ลอกโจทย์เสร็จหรือยังคะ
เสร็จแล้วค่ะ
ครับ
อ่าเดี๋ยวรอเพื่อนนิดนึงนะลูกนะ
ยังค่ะ
ยังค่ะอ่ะรอได้รอได้ ครูน้อยไม่รีบ แต่ก็เร่งนิดหน่อย โอเคไหม
ทำไมวันนี้มีแค่สองวิชาเหรอครับ
ครูน้อยจะสอนคณิตศาสตร์พื้นฐานกับคณิต คิดเลขเร็วนะลูกนะ
โอเคครับ
โอเคจ้ะตามตารางเลยลูกครูเข้าตามตารางนะลูกนะ เราจะเสริมทักษะการอาทิตย์ละครั้งละครั้งนะลูกจะได้ไม่เครียด
แล้วค่ะ
อ่าเยี่ยมมากเดี๋ยวเรา
หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้า
เราจะทำพร้อมกันโดยครูจับเวลานะลูกนะ
เก้า
อย่าพึ่งนะ
สิบ
ค่ะ
สิบ
เดี๋ยวเราพร้อมกันนะลูกนะจับเวลาพร้อมกันก่อนนะคะ
เอ็ด เดี๋ยวนะหนึ่งสองสามสี่
ครูน้อยคะ
ค่ะ
ถ้ามันมีเลขยี่สิบตัวแล้วเราแบ่งทีละสิบได้ไหมคะ แล้วค่อยเอามาบวกกัน
ได้ได้ลูกเรามาบวกกันนะคะได้จ้ะ
อ๋อ ค่ะ
เราแบ่งเป็นสิบตัวนะคะแต่ต้องแบบเรียงกันนะลูกนะ
ค่ะ
จะต้องเป็นอย่างเช่น หนึ่งถึงสิบแล้วก็สิบเอ็ดถึงยี่สิบต้องต่อเนื่องกันนะคะอ่าเสร็จหรือยังคะลอกโจทย์สิบข้อ
ยังครับเล็ก
ยังครับ มันเยอะมาก
อ๋อเหรอคะ
เสร็จแล้วค่ะ
ให้อีกสามนาทีนะลูกนะ
อย่างน้อยมันก็ง่ายกว่า
ลองฝึก
ถ้าเกิดโจทย์ไม่ทันล่ะครับ
ยกมือ ชิบหายไม่เสร็จแน่นอน
จดทันสิลูกจดทันสิคะถ้าได้ตัวแรกแล้วก็นับไปอีกสิบตัวทำไมจะไม่ทันใช่ไหม เพราะมันเรียงกันสิบจำนวนไงลูก
แต่ว่าไอ้โจทย์นี่เลยครับ
นั่นแหละโจทย์อย่างเช่นหกร้อยสิบห้า ก็ตามหกร้อยสิบหก หกร้อยสิบเจ็ดนับไปอีกสิบตัวไงลูก ถ้าสมมติว่าเราจดไว้ไม่ทันจริงๆนะเราเขียนตัวหลัก
เสร็จแล้วครับ
ตัวแรกไว้ อย่างหกเก้าก็เจ็ดสิบเจ็ดเอ็ดเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดใช่ไหมคะ อ่าอย่างเก้าร้อยสิบเอ็ดก็เป็นเก้าร้อยสิบเอ็ด เก้าร้อยสิบสอง เก้าร้อยสิบสาม เก้าร้อยสิบสี่ เก้าร้อยสิบห้า เก้าร้อยสิบหก เก้าร้อยสิบเจ็ด เก้าร้อยสิบแปด เก้าร้อยสิบเก้า เก้าร้อยยี่สิบอ่าก็สิบตัวแบบเรียงกัน ถ้าเราได้ตัวแรกแล้วเราสามารถต่อโจทย์ไปได้เลยลูก